มาทำช่วง deadline
มาทำตอนประมาณสัปดาห์สุดท้ายหรือไม่ก็หนักสุดก็2วันสุดท้ายอ่ะ มาพูดถึงเรื่องนี้เลยครับผม
เออ
deadline ไม่มาเราไม่ขยับครับ
มึงเป็นคนขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็เรียกได้ว่า โอ้ยมันมีนะประเภทแบบนี้มันมี
อืม
deadline ไม่มาไม่ขยับงานไม่ต้องทำครับงานสั่งมาเดือน สมมติเราตีเดือนมกรา สักพักงานกำหนดส่งกุมภา มาทำวันที่28มันจะมีประเภทนี้อยู่ครับ
ยิบ อืม
เรียกได้ว่าคือแบบ นั่นแหละ
ขี้เกียจมากอะไรอย่างงี้
เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
มา เดี๋ยว เราจะเปิด ยังไงก่อนดีเดี๋ยวเราจะรับสายเลยไหม
ตอนนี้สายยังไม่ค่อยวะ สายยังไม่มีอะดิ
เอ้าสายอ้อลืมไป เราสัปดาห์หน้าฮะทุกอย่างระบบพร้อมครับ โทรมาเลยครับผม
ไอเบอร์ที่คุณเห็นนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเบอร์ครับ
เลยเป็นเบอร์ครับผม
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเบอร์สักครู่เดียวครับ อ๋อ แม่งตัด ถ้าคุณอยากมาคุยกับเราให้โทรที่ 061 212
7345 ครับโทรมาเลยครับผมโทรฟรีวันนี้รับทีนะครับผมพัดลมอีกหนึ่งเครื่อง
3 ฮะ
อ๋อลืมไปไม่ใช่เดเล็กโทษ
ฮะ ป้องเถอะ
ทีวีไดเรกขอเสนอ
เสนอ
พัดลม ก็พัดลม
เออก็พัดลมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกากยิ่งหาย
เดี๋ยว มีคุณสมบัติเป็น ทำให้เย็นได้ กดเบอร์หนึ่งเย็นธรรมดากดเบอร์สามก็เย็น ธรรมดาเหมือนเดิม
ฮะเดี๋ยวมันต้องเย็นขึ้นไม่ใช่เหรอวะ
ไม่
เอา แรงม้ามึงอ่อนชิบหายเลย
อืม
พัดลมเหี้ยอะไรวะ
แตกต่างแค่ว่า
กูจะซื้อนะซื้อเสร็จปุ๊บกูทุบทิ้งเลย
เอาเอื้อ
ไม่คือแบบ มันของมันไม่ work ไงเดี๋ยวรายงานกสทช. โทษมก.โทษทีจำหน่วยงานผิด
น้อยเอื้ออืม
สับสนไงช่วงนี้
อืม
เอาล่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเปิดให้รับสายเนาะ
เดี๋ยว
เอาเป็นว่าเราเปิดเบรกกันแบบสั้นๆเราไม่ได้เปิดกันยาวๆเดี๋ยวเตรียมโทรเข้ามาเลยครับผม
อืม
061227 345 นะครับผมโทรฟรีวันนี้รับพัดลมไปอีกหนึ่ง
เป็นพัดลมที่มีเบอร์แค่เบอร์เดียว
เบอร์อะไร
เบอร์ 0กับเบอร์ 1เท่านั้น
โอ้ยสัตว์ว่าเบอร์กระมัดไอ้เหี้ย
เบอร์กระบอกมือใส่ในพัดลมเหรอไอ้เหี้ย
หอมหอม
ไอชิบหายพัดลมขนขึ้นสิไอ้บ้า
มันได้กี่ เรียกได้ว่าดกดำนะครับไม่ใช่ว่าลม อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะคัดด้วย5เพลงเนาะฟังกันสบายๆชิวๆครับพักสักครู่เดียวครับกับ ทำงานกันใต้โต๊ะครับ
ไปโตครับ
เอาเลย
เอาก็เข้าแล้วเนี่ย
เอาเลยเหรอ อ่ะโอเคครับ
พูดเลย
กลับมาขั้นต่อกับ ทำงานใต้โต๊ะ ในวันนี้นะครับ ใน topic ตอนนี้คือเราพูดถึงเรื่องของ deadline ไม่มาเราไม่ขยับใช่ไหม
อืมใช่ครับ
โอ๊คจะเล่าอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องของ deadline ที่แบบสุดโต่งแล้วในชีวิตจริงๆอ่ะ
มันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเดี๋ยวคุณเล่าดีกว่า คุณน่า deadline เยอะ ผมมึงอ่ะ
กูเลยเหรอ อ่ะพูดถึงเรื่อง deadline ที่เหี้ยๆก็ คือตอนนั้นอ่ะ เรามีนี่ไง เราแบบเราสมัยนั้นคือขี้เกียจที่เหี้ยเลยไม่ทำอะไรแล้วสมัยนั้น มาถึงโรงเรียนก็นอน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 เล่นอยู่อย่างเดียว สักพักเข้ามาตอน วันนั้นเป็นงานรู้สึกว่าเป็นงานใหญ่มั้งคือแบบ ให้ทำเป็นกระดาษแล้วก็เขียนเป็นแบบบทความภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย เหมือนแบบทำเป็นรูปสัตว์เราก็ขี้เกียจไง มาถึงวันนั้นแหละวันที่20กว่าๆมั้ง deadline มัน30เราก็เริ่มแล้วเราเริ่มกระตือรือร้นแล้ว ข้าวเที่ยงไม่กินนั่งทำอย่างเดียวเลย เสร็จปุ๊บกลับบ้านมาปุ๊บนอนนอนเสร็จลุกขึ้นมาทำต่อเรียบร้อยชีวิตกู ตัวยอดเยี่ยม โอ้ยถ้าเกิดวันนั้นเราไม่กระตือรือร้นนะคือแบบเรียบร้อยเลย อ่ะเนี่ย นี่คือเรื่องที่พูด เลยบอกเลยว่า อย่าละกันนี่คือพูดเลยว่า ถ้าเกิดงานอ่ะเนี่ยทำให้เสร็จก่อนอย่ามา deadline deadline คือมัน deadline ของแท้อ่ะ คือเหมือนเราตายอ่ะถ้าเกิดเราทำไม่ทันอ่ะ แนะนำให้ปัดงานก่อน ปัดสักครึ่งนึงแล้วเราค่อยขี้เกียจอะไรก็ได้อย่างนี้ คือไม่ได้สนับสนุนให้ขี้เกียจหรอกแต่ว่าเรารู้นิสัยของเด็กเดี๋ยวนี้ไงก็คือแบบแม่งขี้เกียจกันเยอะอะไรอย่างนี้ก็แนะนำให้ปั่นก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะค้างเยอะ ส่วนงานก็ โอทีอ่ะงานก็มันงานเกินมันได้ไงมันมีงานโอทีถูกป่ะ แต่ว่า อย่าหักโหมแล้วกันแหละเรื่องงานโอทีอ่ะเพราะว่า มันไม่ได้นี่ไง
อืม
โอเคมาถึงเรื่องนี้ แป๊บนึงสักครู่ ขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตเช็คเรื่องนู่นเรื่องนี้ก่อน
อืม สุดคือกระ deadline ประมาณนี้อะเนาะอืม อืม
เป็นว่าอย่าปั่นนั่นอะไรกันแหละอย่าแบบมาเพิ่งมาปั่นอะไรเงี้ยเรา active ไปก่อนเลย
อืม ก็โปรดจำไว้นะครับว่าก็โปรดอย่าขี้เกียจกันละกันอืม อืมแค่แล้วครับผม อืม
อืม
อืม โอเคไม่มีอะไรพูด
อืม อืมไม่มีอะไรพูด วันนี้คนมันน้อยไงไอ้เติร์ดก็ไม่อยู่ไง เดี๋ยวจะได้เปลี่ยน topic เลยอะว่า
เป็น topic เป็นอะไรหนีงานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็น topic ว่าโดดงานอะไรอย่างนี้
เอออืม ไอเฮียนี่ก็หายไปเลย หาจิก
หายถ้าเกิดใครตามไลน์นะครับถ้าเกิดเห็นงานอัศจรรย์ก็แคปมานะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เมาส์มอยแสลกกันนะครับผมว่าคนโดดงานมันเป็นอย่างนี้นะครับผม
อืม
อย่าริบังอาจที่จะ โดดงานนะครับผม
ครับ
ทีมงานครับ ช่วยแชร์หน้าจอของทีวีเวอร์เข้ามาข้างในด้วยครับ รู้ว่าพวกมึงจะไปแดกข้าวครับ
ไอโฟ
เป็นชื่อเลยเนาะโก้มึงแชร์มาดิ ไม่เห็นเลยสัตว์จอมึงสีส้มแปรดเลยเฮีย โอ้ยบังฮาบังคุ้ย
เอา
ด่าแม่งเลย
อืม
เดี๋ยว
อย่าดิเฮ้ย
โอเค 3 4 9โอเคมา โอเคทีนี้เนาะเดี๋ยว อ้าว
เนื่องจากยังไม่มีคนคุยอะเนาะ
ยังไม่มีคนคุยเดี๋ยวแล้วก็ตัดเข้าเลยเพราะว่ารู้ว่าหลายๆคนอยากฟังเพลงยาวๆอ่ะ
อืม
ลั่นไอ้เหี้ย
เอาฮะ
ใจเย็น อ่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดียวดีกว่าเนาะสำหรับ
เดี๋ยวพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากับทำงานกันใต้โต๊ะครับ
ใต้โต๊ะ
ครับกลับมาแล้วครับ
<laughs> โอเคกลับมาแล้ว
เดี๋ยวทีเมื่อกี้มึงขำอะไรวะ
อะ
เมื่อกี้มึงขำอะไรวะ
ไม่
เอาโฟงมาแล้วเหรอ
มาแล้วโฟมาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเสือกมาตอนที่เปิดรายการพอดี
กูต้องพอดีเลยเป็นไง
ถ้าเราเหนื่อยล้า
เนี่ย
จงเดินเข้า
ไม่รู้ไปเด็กข้าวหรือไปอะไรไม่รู้นานจังเรา
เอ้า มันผิดอีก
กลับเข้าสู่รายการครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงน่าจะเข้าโค้งแล้วแหละโค้งสุดท้ายแล้ว ก็ ยังไงก็เรื่อง deadline เนี่ยเราก็คุยกันไปแล้วว่า deadline แม่งก็ไม่ใช่ดีเสมอไปหรอก มันไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจครับที่แบบ เฮ้ยเราจะมาทำแบบแป๊บเดียวเราทำเสร็จ
เดี๋ยวไม่ใช่ เรื่องที่น่าภูมิใจคือการที่คุณนั้นทำ deadline เสร็จแล้วคุณบอกว่าโอ้โหกูนี่เก่งจริงอะไรอย่างงี้ไม่น่าภูมิใจที่สุดแล้ว
มันไม่น่าภูมิใจสุดๆแล้วในเรื่องนี้ ยังไงก็เดี๋ยวเราจะขอ ปิดเบรกก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ศุกร์ช็อกโลกไอเติร์ดกลับมาแล้ว
เออ กลับแน่นอนครับเพราะพรุ่งนี้ไม่มีไทยลีกครับ
เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราสองคนโผล่เข้าในสตูเข้าไปด่ามันรอบนึงเดี๋ยวค่อยออกนะครับผม
แน่ ไอ้นี่ดิ
ไอ้เหี้ยทำรายการเงียบแม่งไม่อยู่ไง
เออ มันก็เป็นพิธีกรรายการเราแม่งเสือกไม่อยู่
เสือกไม่อยู่เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
เดี๋ยวเจอกันนะครับกับรายการ พฤหัสหน้ากับหน้าเดี๋ยวเราโปรโมทใช่เราลืมฝากโปรโมทรายการต่างๆ
หมดเลยอ่ะพูดถึงวันจันทร์ก่อนแล้วกัน
วันจันทร์แน่นอนขับบันเดไลใครครับ
กูเอง แล้วก็พี่บาสนะครับวัชระ
กับอีกคน นึง บาบชรพงศ์พูดเรื่องความจันไรในชีวิต
ในชีวิตว่าชีวิตเราอ่ะ ช้างน้อยหรือช้างมากแค่ไหน
กับพิธีกรจังไรนะครับ
โอ้โหด่ากูอีกแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
ลืมไปวันนี้ทำงานวันแรกวันพฤหัสกูลืมมาฝากคุกกี้มา
โอ้ยเหี้ย
ก็เห็นได้ข่าวว่าไอ้เติร์ดไม่อยู่
โอ้ยอย่าเสียดาย มาฝากเลย
ลืมไปว่ามีหนึ่งตัวหนึ่งหน้าตีพอๆกัน
โอ้ยสัตว์ มาฝากรายการต่อไป
วันอังคารครับผม
อังคารวัดดวงกับพิธีกรหน้าใหม่ของเรา ดีเจเปเล่
ดีเจเบเล่นะครับผม ณัฐวุฒิสกิจใจเอ้ย
ณัฐวุฒิ อย่าสะกิดใจพ่อของ
หรือมึงจะใส่เกลือ
โอ้ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่ดี
ณัฐวุฒิ
วุฒิช่วยณัฐวุฒิวุฒิช่วย
วุฒิช่วยวันพุธครับเมื่อวานนั่นแหละครับ
อย่า ณัฐวัฒน์วุฒิช่วยป้า
แม่เราก็เล่นมุก
วัดไม่ใช่วุฒิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็เคิม เคิมกับเราด้วยเหรอ วันพุธครับ
เออ
เมื่อวานนี่แหละก็จะเป็นพุทธังสรณังคัจฉามินะครับผม
ครับ พูดเรื่อง ให้มันซอฟต์ลงครับ แล้วเป็นรายการที่พูดเพราะที่สุดแล้วจริง
ซอฟ เหรอ
พูดน้อยที่สุดครับผม
ๆจริงๆ
เพราะว่า พิธีกรคนที่3นะครับเล่นแต่แป๊กนะครับสองคนนี้หลับหมดแล้วนะครับผม
จริง จริงปะ
มึงเข้าสตูมาทำไมรายการจะปิดแล้วเดี๋ยวกูตีแม่งเลย
แล้วก็ทุบโพเดียมแม่งเลย
กูอยากเข้า
มึงออก
เดี๋ยวที
กูไม่อยากออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก
มึงอย่าบ่นเมื่อวานนี้มึงไปรายการเขาแล้วคุยเรื่องแค่ปวดขี้อย่างเดียว
เออ
บุกไงบุกไงว่างว่างบุก
ไอ้นี่ กูก็อยากบุกบ้างนะไม่ได้เหรอ
ไอ้สัตว์ บุก ไอ้เหี้ยบุกมาแล้วถามว่าป
บอ
วดขี้ทำไงดี
สไปเยี่ยมพอดีกำลังจะกลับเห็นแม่งจัดรายการอยู่บุกแม่งเลย
โอ้ยเหี้ย
แล้วขอโทษนะครับ รายการเมื่อวานนี่พูดเพราะเหรอครับ
ฮะ
เออไม่พยายามพูดเพราะแต่มึงเสือกมาข้ามภาพคำหยาบไงหน้าหี
นี่ไงหลุดละหลุดละหลุดละ
เดี๋ยวรายการนี้หลุดได้
รายการนี้หลุดได้
เอ้า เวน
โอ้โห
เออรายการนี้หลุดได้หน้าหีเอ้ย
ดูมันใช่ไหมเดี๋ยว
เฮ้ยมีที่นั่งไหมที่มีที่นั่งมีที่นั่งไหมขอนั่งหน่อย
ก่อนจบเอาละ มา
ก็มีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเก้าอี้ของไอ้เติร์ดแม่งเพิ่งนั่ง
มีตัวนึงอะ ไอเติร์ดมันไม่มาไง
ไม่เมามัน เออ
เติร์ดมันมีอโลนเติร์ดมันไปอโลนอยู่คนเดียวที่คิงคัพไปใช่เหรอ
มันไปทำ
นั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวบุกสตูอ่ะเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ย
เออ อย่าบุกศัตรูเฮ้ยเซอร์มึงไปบุกด้วยปะล่ะ
เอ้าทำไงได้
มึงจะบุกด้วยปะล่ะ
บุกอะไร
บุกศัตรูสิง สุก
สุดช่วงโลกมึงปะ
บุกศัตรูไอ้สุด ไปสู่ชาวโลกเหรอเอ้ยอยากให้กูไปนะแซ่บ
เออ บุกเลยบุกเลย
บุกเลยไอโฟมานะพอดีมันเป็นเกต
เออไอโฟเป็นเกสด้วยไงก็ไป บุกแม่งเลยบุกโปรโมทแม่ง
ฮัลโหลมีใครอยู่นี่เปล่า
เดี๋ยว
เออ ไอ้นี่มาเลย
มึงไม่ต้องมามึงกลับไปเลย
มึงกลับเข้าไป
เดี๋ยว
controller ต่อไป
เดี๋ยวเชื่อกูเว้ยไปบุกเว้ยแล้วบุกโปรโมทการพุทธังแล้วก็
เข้าห้องโทรไปเลยไอ้เหี้ย
ทำงานกันใต้โต๊ะแม่งเลย
ค่อยออก
เออแล้วค่อยออก
โคตรเหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
ผลเหี้ยเลยมึงกลับไป controller ไป
ไปโปรคอนเทนเนอร์ต่อ
แล้วก็วันเสาร์ครับผม
ก็ปูอยู่กูเนี่ย
วันเสาร์สี่แยกป่าเหี้ย
วันเสาร์นะครับสี่แยกปากฮี
กับพิธีกรที่จะพาเงินเข้ารายการหรือเรียกภาษาเงิน เรียกภาษาง่ายๆคือตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองครับผม นะครับก็จะเจอกับ
กับ สี่ท่าน สุวิทย์งามสม
ผม
ณัฐนายพลโรจนวงศ์วัชรพงศ์ วัชรพงศ์วัชโรไทยแล้วก็สุดท้ายก็เป็นชัยนามสมพรคนสุดท้ายรับประกันครับว่าตามชื่อรายการเลยครับ
เหี้ยดีแน่นอนครับผม
ทำไมครับ
และรายการวันอาทิตย์อย่า
วันอาทิตย์ครับผมon social The Return
รายการที่เคยออกอากาศแค่เทปเดียวแล้วก็ปลิวไปแล้วก็กลับมา return
ก็คือ มึงอย่าย้ำดิ
ถ้าเทปอย่าลืมนะครับช่วยกันดูหน่อยนะครับเพราะถ้าเทปนี้ปลิวเทปหน้าอาจจะไม่มีนะครับ
เทปนี้เทปหน้าก็ปากหมาไง
เอา เออ
เออว่ะ
ปากหมาโชว์
มึงจะเป็นรายการอายุสั้นเหรอที
ฮะ อยู่เหมือนแมงวันอยู่วันเดียวจบ
โถไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แมงวันหิ่งห้อย
ชีปะขาวบอกวะ
เออชีบะขาว
ชีปะขาวไม่อยู่ ไม่อยู่ได้วันเดียวเฮียเดี๋ยวนึง เดี๋ยว ทำงานหรือว่าอะไรวะหรือเด็กวิทย์ท้อกันอะไรอย่างงี้
กลัวผม
อะไรวะ
ด่ามึงอะแล้วก็นั่นแหละครับก็
กูถาม
เดี๋ยวก็เรื่อง on social on social ก็จะพูดเรื่อง
กูยังใส่ ห้า
เป็นเด็กสองฝ่ายมาสู้กันระหว่าง เด็กฝ่ายประลองยุทธกับเด็กฝ่ายสายวิทย์
เดี๋ยวใช่เหรอ
เดี๋ยว ไอสายวิเพราะว่าไอสายประลองยุทธนี่ยังไงฮะ
ก็สายวิทย์กับสายประลองยุทธอ่ะ
เดี๋ยวโอ๊คมึงเข้าใจคอนเซ็ปต์รายการผิดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ผิดรูปแบบไอ้เหี้ย
ไอ้บ้าไม่ใช่ดวลวาทะไอชิบหาย
อะไรอ่ะ
ไอ้ห่าเอ้ย
เดี๋ยวเอ้าทำไมเรื่องวิทย์กับเรื่องยุทธไม่เกี่ยวอ่ะ
คนละวิคนละยุทธไอ้บ้า
โอ้โห โอ้โห โอ๊ค นี่เป็นเทปแรก
อะไร อ๋อเทปแรกไม่หนักขนาดนี้เนาะ
แต่มึงจะพาหนักอะโอ๊ค
มึงเทปแรกมึงคงไม่เอาเรื่องสายวิทย์กับสายประลองยุทธมานะ
มึงพูดเองโอ๊ค
ไม่เอามากูรู้ว่ามันจะเอาเรื่องอะไรมาแต่กูพูดไม่ได้มันเป็นความลับ
มันเป็นความลับของ ทางนี้ นะครับก็จะเจอกับผมอีกแล้วอยู่ติดกัน2 วันไม่ต้องนอนละกูคืนนี้
เออมึงตอนนี้
ไอ้เหี้ยก็มันเสือกจอง
ก็ใช่ไง
รายการเยอะชิบหายเลย
เปล่ารายการนั้นน่ะคือกูทำมานานแล้วไงออนโซเชียลคือ
เออใช่เออใช่ออกโซเชียลมึงไม่ต้องจองมึงอยู่แล้ว
กูทำมานานแล้ว
แต่อีสองรายการนะดิ
ไอ้ ไม่ได้สองสาม
สี่
สี่
นับวันจันทร์ด้วย
เดี๋ยวไม่กูนับสามรายการที่ไม่ได้ที่ต้องจอง
นั่นแหละ
เออ
เออ
แล้วก็นะครับผมออนโซเชียลก็จะเจอผมดีเจนัทณัฐวัฒน์สาริกา
และก็ และดีเจที่เข้ามาใหม่ซึ่งเข้ามาทำไมก็ไม่รู้
โอ้ย
เขาอยากเข้าก็เด็กมันจะดัง เด็กมันจะดังก็ให้มันดังเถอะ
โอ้ เด็กมันจะดังให้มันดังอย่าไปสกัดดาวรุ่งเขาเราก็จะตายหาอยู่แล้ว
อยากให้เด็กดังใช่ไหมครับเปิดลำโพงดิ
ทีมงานครับขอโทษมีใครมีฝาคุกกี้เอาเผื่อมาบ้างไหม
กดอ้าวมึงลงโถส้วมไปเลย
ห้อง
ไอ้
ไม่ใช่จะชักโครกไอ้สัตว์
โฟ เอาไอ้ซาวเฮ้ยสายซาวเฮ้ยกดปุ่มเหี้ยเลย
แน่สบายตูด
แป๊บนึงขอเริ่มเปิดไมค์กับคุยกับกูก่อนนี้
เอาหน่ะไม่เป็นไร รายการนี้ฝ่ายไหนก็พูดได้เว้ย
ขอเริ่มมึงคุยกับกูก่อนนี้
รายการนี้ฝ่ายไหนพูดได้ฝ่ายไหนก็พูดได้เฮ้ยโฟ มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยกดซาวเหี้ยเลยวะ
เช็คทดสอบอยู่เหรอครับ
โอ้พ่อมึง
และรายการนี้ก็เป็นรายการที่วุ่นวายอีกรายการหนึ่งเพราะว่ารายการนี้ฝ่ายไหนก็เข้ารายการได้หมดครับเอาจริง
เออ
ใช่ครับมาตรงหัวตื้อ
อะไรอย่างนี้ครับ
นั่นแหละครับ
เนี่ยเล่นอะไรไม่ดูหัวกูเลย
เจ็บไหมโอ้มือมึงเจ็บไหมวะไหนดูหน่อย
พอกูพี่มึงนะ
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาอายุมาเถียง
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวชิบหายเอา
เออ
เอาแล้ว
อายุมาจุกกัน
เดี๋ยวพี่มึงไม่ใช่พ่อกูดิ
โอ้โห
เดี๋ยวชิบหายเอาอายุมาเถียงกันว่ะ
พ่อกูชื่อ
เอา
เอาแล้วไอ้สัตว์เปิดรายการดีเบตอีกไหมเฮีย
โฟไอเอง
โอ้โหมึง
ไม่รู้จัก
เอา
กูไม่รู้จักมึง
โอ้ย
เดี๋ยวเซอร์เมื่อกี้บอกว่าอะไรไอเองนี่โฟเขามีชื่อหนึ่งโฟ
เซอร์บอสผ่านหน้าห้อง
ไปขี้แล้ว
อะไรสายสี่มาเหรอกูวิ่งละ
เดี๋ยว มาหนึ่งนะเซอ ร์ก็คือชื่อในวงการเขาจริงๆเขาชื่อไอ
เออ
นี่โฟเอาจริงไหมครับโฟก็คือชื่อวงการเขาครับ
แล้วชื่อจริงอะครับ
ของเขา โฟ อย่างเซอร์ก็ชื่อว่าไอโฟชื่อว่าหมาครับ
อ๋อ
ไอโฟชื่อว่าหมาครับผม
ไม้ไงวะ
ไอ หมา ไอหมา
กู thinking เลย
ขอบคุณที่ไม่เก็ตมุกครับ
กู thinking เลยสัตว์มุกเฮียอะไรวะเนี่ย
กูรู้เลยคืออะไร
กูด้วย
อาโฟบอกเขาดิ
ไอ มา เม็ดเม็ด
เอาง่ายๆมันคือยาเสพติดที่สองตัวนี้ดูดกันบ่อยครับแค่นั้นเอง
จบ
กูไม่ได้ดูด กูไม่ได้เล่นม
แน่ใจ
ดื่ม
า เนี่ยทีมึงอะไอตัวมึงอะตัวเผยแพร่เลยไม่ใช่เหรอ
เผยแพร่พ่อมึงอ่ะ
ไม่ได้เผยแพร่ไอ้นี่ไม่ได้เผยแพร่ฮอสแต่มึงเผยแพร่ไอ้นี่เจ็ดแฉก
ทีมงานครับเดี๋ยวเราจะตัดจบรายการแล้วครับ
เอาไอ้เหี้ยนี่
ก็
เออตัดไปเลยตัดไปเลยตัดไปเลย
เออยังตัดเร็วดีว่ะมา
ต้องแขกหน่อยต้องแขกหน่อย
ฮะอะไรวะ
เดี๋ยว เหมือนโปรดิวเซอร์ด่าเพิ่งด่ากูเมื่อกี้เร็วๆกูจะไปกินข้าว
ต้องแขกหน่อย
แขกพ่อมึงอ่ะ
มีแต่แขกเตี้ยวไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
งั้นขอปิดราย
สบายตัวอีกแล้วกู
นี่เดี๋ยวกูจะเอาที่กดซามาไว้ตรงหน้ากูนะถ้าเกิดมึงยังกดไม่เลิก
โอฟอ
งั้นก็ปิดรายการเถอะ
ปิดรายการเถอะก่อนจะไม่ได้ว่ากันนี้ครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราจะ stream อีกสัก3เพลงแล้วก็เดี๋ยวจะปิดรายการนะครับสวัสดีครับผมพวกเราใต้โต๊ะแล้วก็คนหน้าหีทั้งสองคนนะครับผม
ครับ
กูไม่ได้ด่าหี
แน่ใจ
หัวควายคนหนึ่งหน้าหีคนหนึ่งนะครับผม
แต่สิ
หัวควายหน้าหีคนหนึ่งอะ
ครับผมเราจะขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ